ได้
น้ำแข็งสีสวยสดใสชื่นใจชื่นใจ อ้า หิวเมื่อไรก็แวะมา รีบเข้ามารีบเข้ามาเร็วเข้ามา รีบเข้ามารีบเข้ามาเร็วเข้ามา รีบเร่งด่วนเราทำได้สบายหากินง่ายจัดให้ไม่ต้องอายเชิญแวะมาได้ รีบเข้ามารีบเข้ามาเร็ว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 เข้ามา คุณแม่ไก่ ขอข้าวมันไก่ ไม่เลือดไม่หนังไม่มันไม่ตับไม่กลิ่นไม้ผักไม้กิน จะดีกว่าไหมจ๊ะ ลอเล่นค่ะ ขอข้าวมันไก่3ที่ใส่ปิ่นโตนี่ค่ะ อันหนูนี่ทันสมัยจริงๆเลยนะใช้ปิ่นโตด้วยเดี๋ยวนี้ที่บ้านเราไม่ใช้กล่องโฟมใส่อาหารแล้วค่ะ ทำไมล่ะ คุณแม่ไก่ไม่รู้หรอคะว่ากล่องโฟมมันอันตรายใส่ของกินไม่ได้ ใส่ของกินไม่ได้ ใส่ของกินไม่ได้ จริงอะจริงสิคะใครบอกอะหนูตาวิเศษบอกเมื่อกี้ค่ะคุณแม่ไก่ไม่ได้ยินหรือไง งั้นคุณแม่ไก่ดูในใบประกาศนี่นะคะ อันตรายอาหารใส่กล่องโฟม จริงเหรอจริงสิคะ นี่คุณแม่ไก่อ่านในใบประกาศนี่สิคะ ในใบประกาศเขาบอกว่าในกล่องโฟมเนี่ยมีสารสไตรีนโมโนเมอร์เมื่อเจ้าสารตัวนี้ไปโดนความร้อนจากอาหาร สารสไตรีนโมโนเมอร์ก็จะไปสะสมอยู่ในร่างกายของเรา ก่อมะเร็งหลายชนิดโอ้โห สารโนโนเมอร์สารโมโนเมอร์ค่ะ
อะไรเมอร์เมอร์นั่นแหละ แต่มันเรียกยากอ่ะ
งั้นจำง่ายๆว่าสารพิษแล้วกันนะคะ
เฮ้ยไหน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 ขอดูบ้าง โอ้ สารพิษเพียบ เฮ้ยไม่เอาไปดีกว่า
อ้าวอาติจะไปไหนไม่สั่งข้าวมันไก่แล้วเหรอ
ยังครับคุณแม่ไก่ ผมเปลี่ยนใจไปหาร้านที่เขาไม่ใช้โฟมใส่อาหารดีกว่า
กลับบ้านไปเอาโตมาใส่ก็ได้นะ
ไม่ละครับผมหิว
หาร้านไม่ใช่กล่องโฟมเหรอ ไปด้วยสิอาติ
1 2 3แค่3คิวรอได้พอไหว
เพิ่มบะหมี่2ก้อนนะคะ ได้เลยได้เลยเอานี่ได้แล้ว
โอ้โหป้าเป็ดครับ ยังใช้ถ้วยโฟมใส่อาหารอยู่เหรอครับ
เอ้า ก็ใช้โฟมมาตั้งนานแล้วนะ มันสะดวกสบายดีนี่ กากา
มันสะดวกสบายดีก็จริง แต่ป้าเป็ดไม่รู้หรอกครับว่าโฟมอ่ะมันมีสารพิษ นอกจากก่อโรคมะเร็งแล้ว แป๊บนึงนะครับ สารพิษในโฟม ยังทำให้หญิงตั้งครรภ์เกิดความผิดปกติในทารกแรกเกิด ฮอร์โมนเพศผิดปกติ
ฮะจริงเหรอเนี่ย ลูกเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าที่รัก ป้าเป็ดป้าเป็ดเดี๋ยวผมมานะ ผมไปเอาของที่รถแป๊บนึง
นี่อาติพูดแบบเนี้ยลูกค้าของป้าก็หนีออกจากร้านหมดแล้วสิ
ป้าเป็ดอ่านในใบปลิวนี่สิ อ่านต่อตรงนี้เลยครับ แล้วป้าเป็ดจะได้รู้ว่าทำไมผมถึงต้องบอก เอ้าอ่าน
สารพิษในโฟมยังทำให้เกิดโรคทางระบบประสาท เช่น อ่อนเพลีย นอนไม่หลับ ตัวเหลือง หน้าซีด ขี้หงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิด หงุดหงิดจัง ทำไมฉันหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ หงุดหงิด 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 โอ๊ยป้าเป็ดใจเย็นๆก่อนนะคะ คนอื่นเขาตกใจกันหมดแล้ว
ดูแล้วก็จะปวดท้อง
ป้าก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน
อุ้ย
เสร็จฉากนี้เดินดูหน่อย
ถ้าไม่ให้ใช้โฟมแล้วจะให้ใช้อะไรเล่า กาบกาบ
ป้าเป็ดครับป้าเป็ดครับ ผมกลับมาแล้วครับพร้อมกล่องใส่อาหารชั้นดี เพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดี และผมเนี่ยก็ต้องใส่ใจกับคนที่ผมรัก ใช่ไหมจ๊ะที่รัก
เดิมดีกว่า อะไรที่สะดวกสบาย คนเขาก็ชอบกันทั้งนั้นแหละ กาบกาบ
งั้นผมขอไปร้านที่เขาไม่ใช้โฟมใส่อาหารดีกว่าครับ อุ้ยหิวทนไม่ไหวแล้ว
ลูกชิ้นไหมครับลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อยอร่อย
ขอซื้อลูกชิ้นหนึ่งไม้ครับ
ซื้อไม้เดียวเองเหรอวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อสองไม้แถมหนึ่งไม้ ราคาถูกกว่า อิ่มกว่า เอาไม้เอามา
เอ
ถ้าตัดสินใจตอนนี้ วินาทีนี้ให้ไปเลยสี่ไม้ ราคาเท่าเดิม ใส่ถุงให้สองชั้น ไม่ร้อนมือมีหูหิ้วให้ด้วย ถ้าจะยำลูกชิ้นรวมรสจัดจ้าน เรามีถ้วยโฟมใส่ให้
อุ้ย ของหวานไหมจ๊ะ น้ำแข็งใส เย็นชื่นใจ ใส่อะไรก็อร่อย ใครมาซื้อบ่อยๆนะ มีบัตรสะสมแต้ม เอาไปเลย น้ำแดง น้ำเขียว น้ำส้ม มีครบหมดทุกสี เลือกได้เลยจ้า
ว้าว น้ำแข็งใส น่ากินน่ะ
ว้าว แต่ใส่ถ้วยโฟมนี่นา
ทำไมอะ
ใส่ถ้วยโฟ ดีสุดแล้ว จะได้ถือง่ายกินได้เลย แล้วอีกอย่างนะ ใส่ของเย็นไม่ใช่ของร้อน ไม่น่าจะเป็นอันตรายนะ เชื่อฉันสิ
เอ้า แต่โฟมก็เป็นขยะย่อยสลายยาก จัดการยากอยู่ดีละครับ ผมขอไปดูร้านที่เขาไม่ใช้โฟมดีกว่า อุ้ย แล้วเราจะได้กินข้าวไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแข็งใจ อดทน
ป้าหมูป้าหมูกะเพราไก่ไข่ดาวสองกล่องจ้าป้าหมูป้าหมูผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่หมูหนึ่งกล่องจ้าป้าหมูป้าหมูกับข้าวไข่เจียวไม่ใส่ผักของไข่สองใบพิเศษหนึ่งกล่องธรรมดาหนึ่งกล่องครับของฉันก่อนนะ
ป้าหมูอย่าลืมของฉันนะ
ป้าหมูผัดหมูข้าวไข่ดาวเป็นสามของหนูด้วยนะ
อย่าลืมของฉันนะ
ของผมก่อนนะคะโอ๊ยช้าๆจะไม่หมดจดไม่ทันแล้ว
คุณผู้ชมครับ เวลาไปซื้อของ อย่าลืมเข้าคิวให้เป็นระเบียบ
ป้าหมูป้าหมูงานเข้า 50 กล่องส่งที่เดิมเพิ่มเติมคือด่วนมาก
50 กล่อง รอก่อนวันนี้ลูกค้าแน่น
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน
รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็
ก็จะรอจ้า คุณป้าหมูสุดสวย โจสุดติ่งรอได้นะจ๊ะ
โอ้ยพี่โจสุดติงเล่นสั่งแบบเนี้ยแล้วผมจะได้กินข้าวเมื่อไหร่ล่ะเนี่ย อุ้ย
อ้าวก็สั่งเซ ชื่อร้านเขาก็บอกอยู่ว่า ร้านตามสั่ง ถ้าไม่สั่งแล้วจะได้กินหรือน้อง
ไม่เอาแล้ว ร้านนี้ก็คงใช้โฟมใส่อาหาร แล้วพี่สั่งเยอะขนาดเนี้ย พี่ไม่รู้เหรอว่าโฟมอ่ะน่ากลัวขนาดไหน
กินกินเข้าไปเถอะนะ เราไม่ได้กินโฟมซะหน่อย <laughs> ไม่รู้หรอ จัดงานแต่ละทีนะ ประชุมงานเอ่ยกีฬาโรงเรียนเอ่ยทัศนศึกษาเอ่ยงานอีเวนต์เอ่ยจัดอาหารก็ใส่กล่องโฟมกันทั้งนั้นแหละ มันใช้ง่ายดี กินเสร็จแล้วก็ทิ้ง จบบ้า
พี่คิดแบบเนี้ยฟังดูง่ายจัง
เอาจะไปคิดให้มันยากทำไมเรา ร้านเขาใส่ให้เรามาแบบเนี้ย ขายให้เราแบบเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงเรา
เราก็ต้องช่วยกันปฏิเสธสิครับ ร้านเขาจะได้เลิกใช้ไง
น้องคิดแบบเนี้ย ฟังดูเหมือนง่ายจังนะ
จะไปคิดให้ยากทำไมล่ะครับ อุ้ย หิว
แต่เน่พี่จะบอกอะไรให้นะน้อง ร้านป้าหมูเนี่ย แกไม่ได้ใช้กล่องโฟมใส่อาหารนะครับ เออเออเอ๊ะคุณผู้ชมครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมร้านป้าหมูถึงได้มีลูกค้าเยอะขนาดนี้ วันนี้เราขอเสนอกล่องอาหารช้างอ้อย เป็นกล่องที่ผลิตมาจากวัสดุธรรมชาติ ไม่มีสารพิษเหมือนกล่องโฟม เราจึงใช้ใส่อาหารได้อย่างปลอดภัย ไร้กังวล และนี่คืออีกความภาคภูมิใจของร้านป้าหมูสุดยอดอาหารตามสั่ง
โอ้
ไง ขนาดนี้ละ เอาที่สบายใจเลยน้อง
เอาที่สบายใจเลยพี่ ถ้าพี่อยากให้น้องสบายใจอ่ะ พี่ต้องช่วยน้อง
ช่วยอะไรนะ
ช่วยไปบอกต่อให้ทุกๆคนอ่ะ รู้ภัยร้ายของกล่องโฟมใส่อาหาร ให้ร้านค้าเขาเปลี่ยนมาใช้กล่องชามอ้อย หรือภาชนะทดแทนรอผมตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ
อืมอืมอืม